ผมจะเล่าเรื่องของผมให้ฟัง ผมเป็นชาวซ่ง แต่พ่อผมสู่ขิตตั้งแต่ผมยังอยู่ในท้องแม่ เพราะไอ้นักพรตนี่เลย พาความบรรลัยมาให้บ้านผม
ทำให้พวกท่านต้องเดือดร้อน
แล้วไอ้นักพรตนี่ก็สดจัดมามีเรื่องกับอาจารย์ผม จากนั้นเหตุการณ์ก็ชุลมุน แม่ผมก็พาผมขึ้นเหนือมาอยู่กับเจงกิสข่านที่มองโกล แล้วผมก็ได้เรียนวรยุทธ์กับเจ็ดประหลาดกังหนำ ถึงพวกท่านจะกากก็เถอะ วันหนึ่งเจงกิสข่านโดนกองทัพปิดล้อมอยู่บนภูเขา ร้อนถึงผมที่เป็นพระเอกต้องเดือดร้อนขึ้นไปช่วย ก็พระเอกอะนะ ยังไงก็ต้องชนะป่ะ
ไอ้แว่นฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเจอกัน
แล้วไอ้สี่ตัวก็วิ่งหนีไป ท่านข่านก็เลยยกพวกไปเอาคืน เราก็มีความดีความชอบไง ท่านข่านเลยยกลูกสาวให้
เราขอแต่งตั้งเจ้า เป็นราชบุตร
พี่ก๊วยเจ๋ง
แต่เราไม่อยากแต่งก็เลยหนีมา มาเจอเข้ากับขอทานน้อยคนหนึ่ง
เย้ เหนื่อยนะ แต่สนุกสุดๆเลย
ขอทานน้อยก็ขอให้เลี้ยงข้าว สั่งอย่างกับผีปอบ ขอโน่นขอนี่ ด้วยความป๋าก็เลยให้หมดเลย
หนาวมากไหม ไอ้แว่น
อย่าดื้อนะอืม
ข้าต้องไปแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ ลาก่อน พี่ก๊วยเจ๋ง
โอ้ย หมดตัวเลยกู เสื้อผ้าขายแดกหมด